ซึ่งผมก็มีร้านใหม่มาแนะนำนะครับก็เป็นสปอนเซอร์ใหม่ของผมเองครับก็คือร้าน Smart Shop นะครับซึ่งร้านเนี่ยเป็นร้านที่เพิ่งเปิดใหม่แต่ว่าบอกเลยว่าไม่เกรียนแน่นอนนะครับถ้าเขาเกรียนผมให้เกย์เลยนะครับโอเคนะครับนะก็ให้ทุกคนเนี่ยเลื่อนมาข้างล่างนะครับแล้วก็กดคำว่าดูทั้งหมดนะครับก็จะมีเกมให้คุณเลือกนะครับเช่นเบสบอลนะครับไอซิมูเลเตอร์หรือเป็นแบบ The Kipidi นะครับก็ผมก็จะมาลองให้ดูว่าเขาไม่โกงนะครับก็การผมก็ทำการเติมไปแล้วครับ49นะครับก็กดไปที่คำว่าเติมเงินนะครับสามารถเติมได้3แบบนะครับเป็นอังเปาสแกน wallet หรือธนาคารก็ได้เหมือนกันนะครับโอเคแล้วกดไปที่ร้านค้าเหมือนเดิมนะครับซึ่งผมเนี่ยจะมาลองให้นะครับก็คือเป็นการซื้อ ID นั่นเองนะครับแต่ว่าผมถนัดซื้อตรงนี้มากกว่านะนี่ครับราคาจะอยู่ที่49 บาทพอดีเลยนะครับผมเนี่ยทำการกดไปที่สั่งซื้อสินค้านะครับก็หลังจากที่เราเนี่ยอ่านรายละเอียดเสร็จแล้วแบบว่าถูกใจก็สามารถกดซื้อเลยนะครับผมไอ้น้อง โอเคนะครับแล้วก็ดูกันว่าเนี่ยรหัสนี้เนี่ยจะมีตัวอะไรมากนะครับมาดูซิเอาล่ะหลังจากเราเข้าแล้วเนี่ยก็ทำการกดที่ unit นะครับดูที่ว่าเราได้ตัวอะไรมาบ้างแล้วก็ได้มาประมาณนี้นะครับถ้าคุณตรงนี้เนี่ยคุณก็ได้แบบว่าเป็นตัว mythic ไปเลยนะครับแบบว่าโคตรเจ๋งอ่ะครับก็ส่วนใครอยากได้ราคาถูกๆ ID ที่พร้อมเล่นนะครับก็แนะนำไลน์เลยนะครับ Smart Shop นะครับไม่เกณฑ์แน่นอนนะลิงก์เว็บกับลิงก์เพจเนี่ยผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับผม โยก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับนะก็ตามปกคลิปนะครับวันนี้เนี่ยเราก็จะมาดูนะครับผม spoil King Legacy แล้วก็เขาบอกวันที่จะปล่อยมาแล้วป่ะพรุ่งนี้ป่ะน่าจะพรุ่งนี้หรือเปล่าน่าจะใช่นะครับก็โอเคอันนี้คือคลิปนะครับผม ดูซิ เอาจอไม่เต็ม ปื๊ดโอเค ซึ่งผมก็ไม่เล่นนานแล้วไม่รู้ว่าไหนเป็นของใหม่ของเก่านะแต่ถ้าไปดู trailer เนี่ยนะครับ เขาโชว์มาแต่แบบ skill ดาบ patch นี้น่าจะมาแนวแบบว่า PVP ส่วนใหญ่ป่ะเพราะว่าแบบไหนป่ะเนี่ย skill ดาบอย่างเงี้ย patch ที่แล้วเนี่ยเหมือนเขาจะเอ้ยเดี๋ยวนะ ไม่แน่ใจว่ะผมไม่เล่นว่ะ แต่ดูจากที่เขาโชว์เนี่ยเขาไม่โชว์บอสนะเขาไม่โชว์บอสอะไรนั้นนะครับเหมือนจะแบบว่ามาโชว์แบบพวก skill แบบเขา rework ดาบใหม่ป่ะมึงนะ เนี่ยพวกเนี้ยเขาปกติเขาโชว์พวกบอสใหม่เว้นใหม่ใช่ไหมแต่นี่เขาไม่ค่อยโชว์นอกจากว่าโชว์ skill อาวุธนะครับน่าแบบ อัปเดตนี้เนี่ยน่าเป็นแบบว่าธีมของ PVP นะครับผมไม่แน่ใจนะแต่ประมาณนี้นะครับพอดีคิดอะไรไว้เนี่ย <laughs> ตรงนี้แล้วกันนะน่าดูง่ายกว่านะ อันนี้ผมต้องดูตั้งแต่ตรงไหนอะ เดี๋ยวนะ2023 2023อันนี้โอเคอันนี้อันเก่าแล้วว่าผมไล่ดูตั้งแต่อันนี้ลงมาใช่ไหมโอเค โอเค ข้างหลังนี่คือดาบใหม่ใช่ไหม <laughs> เอ้ยเดี๋ยวนะ อันนี้เป็นช่วง อ๋อ ช่วงฮาโลวีนเหรอ โอเคงั้นจะต้องไม่นับละกันนะ เราต้องเริ่มจากตรงไหนวะ ต้องเริ่มจากตรงนี้นะครับ ขยายแป๊บ โอเค เอาล่ะ เปิดมาทำไมถึงมีเครื่องบิน ฮะ ทำ <laughs> ไมเป็นเครื่องบินวะ เครื่องบินเนี่ยไม่ใช่ มันคือเครื่องบิน มาไงเนี่ย ใช่วะ ไอเนี่ย ผลเสีย ทำไมอะ ทำให้ what the hell โชว์มายากลซะแล้ว ไอ้น้อง <laughs> อันนี้อาวุธอีเวนต์หรือเปล่า ทำไมแบบว่ามีแบบพงพุอะไรปีใหม่เหรอ <laughs> ไม่รู้นะ ไม่รู้ ชิปานวาลี ใช่เลย ใช่แน่ๆ อันนี้คือ3ดาบเหรอ ทำไมอ่ะ เขาโชว์อะไรอ่ะ 3ดาบปรับใหม่เหรอ แล้วก็นั่นนี่เนี่ยเป็นบอสใหม่อ่ะ เป็นคาเคนนะครับผม บอสคาเคนนะฮะ ถามว่าผมว้าวไหมก็ไม่ว้าวนะ เพราะว่าบอสคาเคนเนี่ยพูดตามตรงนะครับว่าในรับไพเรตก็มีนะครับ <laughs> แต่ไม่แน่ใจว่าตัวมันจะคล้ายๆกันหรือเปล่า เพราะว่า ใครเผื่อใครไม่รู้นะ dev ของรับไพเรตเนี่ย หรือว่า owner รับไพเรตคือน่าแบบมียศค่อนข้างสูงใน King Legacy ไม่ได้ว่าเขาจะมาช่วยทำหรือเปล่านะ โอเค อันนี้ก็ผลหัวใจ เอ๊ะ หัวใจมีนี่ยังวะ หัวใจมี awake ป่ะ หัวใจไม่น่ามี awake นะแสดงว่าหัวใจ awake ได้เนี่ยเห็นป่ะอันเนี้ย awake ชัวร์นะครับ เจ๋งเลยว่ะ อันนี้ผลอะไรไม่รู้นะครับ เป็นสายฟ้า โกโจคาโตรุชัวร์บอลอย่างงี้ <laughs> เอ้ยพูดถึงโกโจเหรอนะ พูดถึงโกโจ ผมก็ว่าเอะใจอยู่ว่าทำไมหน้าปกมันคุ้นๆ เดี๋ยวนะ อันนี้ไม่ใช่ เอ๊ะ ตรงไหนวะ ตรงไหนวะ นี่เหรอ นี่ <laughs> โกโจ ไอ้นะ เอ้ย เริ่มไม่ใช่วันพีซแล้วอ่ะ เขาน่าจะแบบว่าเอาใจแนวอื่นมั่งอะนะ มันก็น่าสนใจดีแล้ว อันนี้ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เกี่ยวตรงไหนแล้วอะ ตรงนี้ใช่ ไม่สิ เมื่อกี้เราถึงไหนแล้วอะ ไม่ใช่ดิ มาได้ไงวะ อันนี้เดี๋ยวมาข้างล่าง โอเค ถึงเมื่อกี้เราถึงไหนแล้ว อะไรอะ เอ๊ะ เกาะปูก็มีแล้วนี่ ทำไมเขาโชว์อะไรอะ เอาไม่ใช่เหรอ อ๋อ ไม่โชว์เกาะปูเหรอ <laughs> โอเคครับ เบียร์เขาโชว์อะไรให้เราเห็น ผลปีศาจใหม่เหรอ อะไรอะ UI ใหม่เหรอ มีกุญแจ อะไรกุญแจ กุญแจนี่คืออะไรอะ เงิน What the hell ซื้อมา กุญแจทำอะไรได้วะ มันมีระดับสีด้วยนะ ยิ่งเราซื้อกุญแจหรือว่าเป็นระบบสุ่มใหม่เหรอ แบบซื้อกุญแจแบบราคาแพงๆแบบแล้วก็มีโอกาสได้ของแรขึ้นใช่ไหม มันดูลำบากกว่าเดิมป่าวะ <laughs> มันดูลำบากกว่าเดิมป่าวะ หรืออาจจะไม่เพราะว่าถ้าเราซื้อกุญแจว่าค่าสูงๆมาแล้วสุ่มเนี่ยก็มีโอกาสได้ของดี เอ้ยก็ดูดีกว่าเดิมผมว่าดูดีกว่าเดิมนะ อย่างน้อยเราก็ได้ของดีนะครับ แล้วก็นี่คืออะไรอ่ะเอามาย่อยอ่ะ เอาผลปีศาจซ้ำมาย่อยเป็นกุญแจได้โอ้ เป็นระบบใหม่สินะ โอเค แต่ว่ายังไงก็ต้องแบบว่านะครับฟุตพีซที่เคยเซิร์ฟนะครับแบบนี่อะไรวะเนี่ย ปีใหม่ พูดถึงปีใหม่ King Legacy อัปเดตมายังอ่ะ น่าจะยังปะหรือว่าเขาจะอัปเดตมาตอนนี้เลยแบบว่าอัปเดตมาพร้อมในอัปเดตนี้เลยน่าใช่นะ น่าจะใช่อันนี้เป็นทวน อันใหม่เหรอไม่ใช่อันเก่าเหรอหรือว่าเขาปรับใหม่ แค่นี้เหรอ ไม่แค่นี้เหรอน้องโอเคนะฮะประมาณนี้นะครับผม แม่ นานๆได้กลับมาเล่นทีเราลองเข้าเกมกันหน่อยไหมทุกคน โอเคนะครับเฮ้ยพี่ชากี้เล่นแต่เช้าเลยมันก็ไม่เช้านี่หว่า 11 โมงนะครับก็เราใครบอกว่าอยากดูคลิป King Legacy เป็นหลักนะครับเพราะว่าแมพ King Legacy ก็ ไปที่พี่แกได้เลยครับผมแกทำเป็นหลักเลยนะครับพี่ชากี้นะครับอ่ะแต่ผมก็เดี๋ยวลองเข้าไปเล่นดูละกันนะสักหน่อยละกันไปเสพบรรยากาศนะครับ อยู่ไหนวะ เสพบรรยากาศนะครับ อันนี้ก็เป็นลิงก์โลก2นะครับไม่รู้ว่ายังใช้ได้อยู่หรือเปล่านะ <laughs> โอเคเลยครับ ก็อันนี้ก็เป็นหนึ่งเหตุผลที่ทางผมเลือกเล่นเพราะว่าแมปนี้คือเวลาเข้ามาแล้วมันจะกระตุกมากๆนะครับไม่หนึ่งอาจจะมากๆเลยนะดูดิเมาส์ผมค้างมาแล้วโอเคเมาส์กลับมาแล้วก็ค้างนะครับ เป็นเกมที่ผมไม่ค่อยอยากเข้าเท่าไหร่มันกระตุกนะครับผมทุกคนเวลแล้วเนี่ยเวล 3,000 กว่านะครับกูไม่ได้ฟาร์มเลยนะครับผม โอเค มาเกิดเกาะไหนวะเนี่ยผมมาเกิดเกาะบิ๊กมัมเอ้ยไม่ใช่ดิเกาะอะไรวะครึ่งน้ำแข็งครึ่งแมกมานะครับโอเค ดาบโปรดของผมก็คือดาบนี้นะครับเพราะว่าผมทำ V2 มานานแล้วนี่โคตรเท่เอ้ยเดี๋ยวนะ เอ้ยรายละเอียดดีขึ้นปะ เหมือนดีขึ้นนะเนี่ย มาซึมซับบรรยากาศหน่อยดิ อันนี้ แล้วก็ยังเขาเปลี่ยนยังหรือว่าเป็นเหมือนเดิม โอเคยังเป็นเหมือนเดิมนะยังไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ เอาไม่ใช่ดิอันนี้มันตัวซื้อนี่หว่าโทษทีดิสุ่มผลอยู่ก่อนแรกนี่หว่าโทษทีน้องพี่ขอโทษพี่ลืม <laughs> พี่ขอโทษพี่ลืม พี่ลืมครับพี่ลืมขอโทษครับ ผมขอโทษครับพี่ใหญ่ ดีครับ อ๋อโอเคยังเป็นระบบแบบเก่านะครับ ก็มาซึมซับก่อนที่เขาจะเปลี่ยนใหม่นะครับผม มาซึมซับเลยแน่วิ่งมาไหนอะเราเนี่ย วิ่งมาจากไหนเนี่ยวิ่งมาจากไหนเนี่ยไอ้น้อง อย่านะ โอเคนะครับก็ยังเกลือเช่นเคยนะครับผม ปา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 ฟ้าฟ้าฟ้า เอ๊ะคงไม่เปิดมั้งก็ไม่ยินแล้ว ปั๊บปั๊บปั๊บ เอาล่ะมีอะไรเราทำมั่งเนี่ย เจ้าทะเลไม่เกิดไม่มีอะไรเกิดในเซิร์ฟนี้เลยนะครับผม เหมือนเราจะเจอสิ่งที่คุ้นเคยนะครับทุกคน สิ่งที่คุ้นเคย สิ่งที่คุ้นเคย เฮ้ยเขาตีเรือกันอยู่เราตีด้วยคนดีไอ้นะทำไมไม่กินเรือทำไมไม่กินเรือมันถึงไม่บอกอ่ะ เอ๊ะเรือผีเอ้าเพิ่งเกิดเหรอ เพิ่งเกิดอย่างนั้นเหรอเนี่ย เพิ่งเกิดเหรอเพิ่งเกิดเหรอ เอ้ยงงแล้วงงเดี๋ยวไม่ได้นานงงฟองสบู่ฟองสบู่ไหนวะไอ้เหี้ยกูงงโอเค พี่มาแล้วน้อง ชอบพิว ปิ้ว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 แจ๋วเขาไทยเขาไทยเหรอครับพี่ชายเอ๊ะเออใช่ใช่ เอ๊ะอะไรเดี๋ยวอะไรเนี่ย <laughs> อะไรอ่ะเฮียอะไรตีเรืออยู่วะเนี่ย เรื่องปกติสินะแม่ จนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่หายไปทีพวกนี้ จิ้ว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 เบอโอ้ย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  ยิงเลยยิงเลยยิงเลยเฮ้ยลำ จิ้ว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 เจ้าเจ้าเจ้า ลากหัวคมคมเพียง เอ้ยดูเตะเตะเลย จีจีจี จีโดนใครไม่รู้ <laughs> โอ้ยอ้วนเรือมันยิงกู เฮ้ยปานวาลี่ ตุ่ม โคตรแรง เฮ้ยมัวจัด ไปจุ๊บ ชึบโดดหลบแล้วยิง sniper เพียงแล้วก็จีเลย แล้วก็จีเลย เฮ้ย ฟัน โคตึง ยิงไปยัง จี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 เออแล้วมันเร็วยิงแต่กูคนเดียววะเนี่ยเดี๋ยวนะ เทคนิคการตีเรือตีไงวะตีข้างหน้าเหรอเพราะว่ากระสุนอยู่ข้างๆใช่ไหมลองตีข้างหน้าใช่ไหมจำไม่ได้แล้ววะต้องตีข้างหน้านะ ยิงเลยยิงเลยแล้วกูโดนอะไรเนี่ยไม่ได้รวยโดนอะไรเนี่ยเดี๋ยว ท่านโดนอะไรอ่ะ ท่านโดนอะไรอ่ะ ท่านโดนอะไรไม่รู้ เฮ้ยสับไปหนึ่งทีโอ้30,000โคตรแรงเรียบร้อยนะครับผม อะไรค่าประสบการณ์ game pass เหรอ โอเค คุณรับ5 candy 5 candy ชึบเก็บกล่อง เก็บกล่องเลย <laughs> ก็ยังเกลือไม่ขาด โอเคครับ คลิปนี้ก็เอาเพียงประมาณนี้ละกันนะครับผมนะก็ใครอยากเล่นกล้องก็ทิ้งลิงก์แบบนี้ไว้เช่นเคยนะครับผมก็เดี๋ยวเจอกันตอนอัปเดตเลยละกันนะครับทุกคนบ๊ายบายครับ เจ้ากรูไอ้น้อง รัก